ภูมิธรรมสบายใจผลตรวจข้าว สิบ ปีออกมาเชิงบวกจ่อประกาศ ที โอ อาร์ ประมูล ภูมิธรรมเผยสบายใจผลตรวจข้าว สิบ ปีออกมาเชิงบวกจ่อประกาศ ที โอ อาร์ ประมูลมองราคาหน้าจะสูงได้อีกเป้าหมาย สิบแปดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมที่สาธารณรัฐฝรั่งเศสนายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยถึงความคืบหน้าเปิดประมูลข้าว หนึ่งจุดห้า หมื่นตันว่าในส่วนการตรวจสอบข้าวของเราที่มีการออกไปพูดว่ามีปัญหาเราก็ส่งตรวจส่งให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์เบื้องต้นน่าจะดีแต่ยังตรวจไม่เสร็จเพราะต้องตรวจเรื่องคุณภาพข้าวหลายส่วนเช่นไขมันสารต่างๆในข้าวคิดว่ารอให้ตรวจชัดเจนถ้าเขาออกมาแถลง confirm ทั้งหมด จะดำเนินการจัดประมูลซึ่งทราบขั้นต้นว่าจะแถลงข่าววันจันทร์ที่ ยี่สิบ พฤษภาคมส่วนสื่อบางสำนักเอาข้าวที่เตรียมระบายไปตรวจในบริษัทชั้นนำทราบว่าดีมากถือเป็นการตรวจของเอกชนเองทุกตัวไม่มีปัญหาทั้งสารก่อมะเร็งหรือสารตกค้างจากการรมควันนายภูมิธรรมกล่าวต่อว่าขณะเดียวกันได้ให้องค์การคลังสินค้า อคส เข้าไปดำเนินการแล้วในเรื่องเตรียมการประมูลและให้ฝ่ายกฎหมายตรวจสอบเรื่องเงื่อนไขและสัญญาในการประมูลซึ่งเงื่อนไขนั้นหลักๆจะไม่แตกต่างจากที่เคยประมูลแต่จะดูสัญญาให้รัดกุมขึ้นและเน้นป้องกันการประมูลแล้วไม่ทิ้งงานซึ่งจะก่อให้มีค่าใช้จ่ายมากขึ้นรวมถึงไม่ให้เกิดการล่าช้าโดยจะจัดอันดับตั้งแต่อันดับ หนึ่งถึงห้า ซึ่งคนไหนที่ทิ้งไปอันดับต่อไปก็ขึ้นมาได้เลยไม่ต้องเปิดประมูลใหม่จะดูในรายละเอียดอีกทีหนึ่งถือว่าสบายใจเพราะสิบปีจริงๆยังทานได้ในทางกายภาพยังโอเคถ้ามีความคลางแคลงใจก็จะทำให้ชัดเจน และจะให้ประมูลทั้งกองเพราะข้าวไม่ได้มาก หนึ่งแสนห้าหมื่น กระสอบให้ไปดูผลตอนประมูลนอกจากผู้ที่มาประมูลละจะฟังจากข้อมูลจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วเขาก็ต้องตรวจเหมือนกันคงไม่เอาเงิน และชีวิตของคนในประเทศมาเสี่ยงทุกคนจะได้สบายใจเราไม่ได้คิดว่าชีวิตเราสำคัญกว่าหรือคนแอฟริกาไม่สำคัญแต่แอฟริกาเป็นตลาดข้าวเก่าอันนี้ก็เป็นข้าวเก่าแต่เป็นข้าวเก่าที่มาจากข้าวหอมมะลิก็น่าจะยิ่งดีผมกินก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่เอาให้ทุกคนสบายใจและผมคิดว่าอย่าคิดอะไรมากไปกว่านี้เลยเพราะเอาของที่อายุในโกดังซึ่งเป็นของรัฐบาลมาจัดการให้ได้เงินกลับมาให้มากขึ้นอยากให้การประมูลเกิดขึ้นยังไงก็ดีกว่าตอนประมูลขายไปแค่ห้าบาทมองเป็นของเน่าข้าวสิบปียังทำได้ก็ต้องกลับไปทบทวน และไปคิดกันใหม่นายภูมิธรรมกล่าวผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะนี้มีบริษัทและโรงสีข้าวเสนอซื้อยกล็อตในราคาสิบห้าบาทซึ่งนายภูมิธรรมมองว่าราคาน่าจะสูงได้อีกเป้าหมายอยู่ในช่วง สิบแปดถึงยี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมและต้องการให้ระบายทั้งหมดในครั้งเดียวเบื้องจะประกาศ ที โอ อาร์ ภายใน สามถึงห้า วันหลังจากผลตรวจสอบคุณภาพข้าวออกมาอย่างเป็นทางการ